ไม้ขีดไฟเนี่ยไม่ใช่ของเล่นนะ เราจะต้องเอากล่องออก ห่อด้วยกระดาษโฟม ระวังนะกำลังอยู่ช่วงก่อสร้าง จากนั้นก็ใส่กระดาษเข้าไป แล้วก็ปูพื้น เราจะทำโซฟาแสนนุ่ม ลูกปัดจะไปไหน ขอยืมก่อนนะ และใช้ลูกปัดเพื่อทำเป็นขา กล่องธรรมดาแบบนี้จะกลายเป็นเตาผิง แล้วก็ติดลูกปลิ้นเตาผิง กระจกจะทำมาจากกระดาษ mirror แล้วก็ตกแต่งด้วยผ้าลูกไม้ ทีนี้ตุ๊กตาก็สามารถส่องกระจกได้ ทำเตียงจากกระดาษโฟมแล้วก็ลูกปัด ตุ๊กตาของเราจะต้องชอบบ้านตุ๊กตาแน่นอน คุณแม่และคุณลูกมาที่งานจัดแสดงสินค้าหายาก โอ้โห ของนี่ประหลาดจังเลย แมวน่ารักจังคุณแม่ แถมยังมีบัลลังก์ด้วยนะ คุณแม่คะถ่ายรูปให้หนูหน่อย ได้เลยจ้าหนูน้อย ยิ้มหน่อย แม่จ้าแม่ บ้านตุ๊กตานี่นา ว้าว ตุ๊กตาต้องชอบแน่เลย เธอจะได้นั่งขี้เกียจอยู่บนโซฟา แล้วก็เผามันปิ้งที่เตาผิง พอไปข้างนอกเสร็จแล้วก็มานอนอืด เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับนะ บาย ปั้นกระดาษฟอยล์ให้เป็นลูกวงกลม ว้าว เยอะจังเลย แล้วก็คลุมด้วยดินเบา เวทมนต์จะทำให้มันกลายเป็นถั่ว และตุ๊กตาจิ๋วจะอยู่ข้างในนั้น อ๋อ ดูสิ มีของเล่นเยอะเลย และนี่ก็คือถั่วโชคดี พอเปิดมาปุ๊บ มันจะต้องมีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน มาทิลดาออกมาที่สวนข้างนอกเพื่อเก็บดอกไม้ แต่แล้วเธอก็พบเข้ากับดอกไม้ประหลาด เออ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย และแล้วก็มีหมอกวิเศษ ดอกไม้เบ่งบาน ข้างในมีเมล็ดถั่วประหลาดซ่อนอยู่ พอเธอเปิดถั่วออกมา เธอก็เจอเบบีน้อย เอ่อ อันนี้เป็นของขวัญจากดอกไม้เหรอ น่ารักอะแบบนี้เราก็มีของเล่นแล้ว ฉันจะต้องโชว์อันนี้ให้แม่ดู ขนาดตุ๊กตาเรายังอยากมีลูกเลย ปั้นดินเบาออกมาให้เป็นเบบี ต่อขาและแขนเข้าด้วยกัน ผมสีฟ้าเนี่ยเหมาะกับเธอมากเลย แล้วก็ใส่ชุดนอนสีชมพู ติดหู ติดตา แล้วก็จุกนม เป็นเด็กที่น่ารักจัง ลอรี่กำลังเล่นอยู่ ดูเหมือนว่าเบบีอยากจะมีเพื่อนเล่นแล้วนะ อ่าจำได้ว่าในหีบสมบัติมีของเล่นซ่อนอยู่นี่นา ตุ๊กตาโทรลเหรอ อืม ไม่ใช่วันเนี้ย ว้าว ตุ๊กตา Cry Baby Doll นี่นา ซื้อมาแล้วลืมได้ไง นี่เลนซี่ดูสิ สวยใช่ไหม <laughs> เอาแล้วมาเล่นกันดีกว่า นี่ขอยืมหน่อยสิ โอ้โอ้ตุ๊กตา baby ร้องไห้แล้วเออ baby โทษทีนะฉันลืมว่าเธอติดจุกนมนี่นาอ่ะเอากลับไปเลย อย่าร้องไห้นะเฮ้อดูสิ เงียบแล้ว ทีนี้ baby ของเราก็มีพี่ชาย แล้วเธอก็จะไม่เหงาอีกต่อไป ไงจ้าทุกคน นี่คืออแมนดา และนี่ก็คือน้องสาวคนเก่งของเธอได้รับเชิญไปงานวันเกิด อแมนดาช่วยหน่อย ฉันอยากจะมีตุ๊กตาตัวใหม่เออโอเค เดี๋ยวฉันจะดูให้นะ ดึงแคปซูลยาออก จะทาสีให้สวยเลย
Nice.
ได้เวลาทำตุ๊กตาแล้วล่ะ อแมนดาแค่จะต้องปั้นตุ๊กตาดินออกมาแบบนี้ ใส่เข้าไปในเตาอบ ฮะเสร็จเรียบร้อย แค่จะต้องทาสี แล้วก็ใส่เข้าไปในแคปซูล ติดโลโก้ลงไปเลย ใช่ <laughs> เป็นไงดีมะ อันนี้จ้ะฝากให้เพื่อนด้วยนะ ขอบใจไปนะ เอาเร็วเข้า เดี๋ยวเขาจะตัดเค้กแล้วนะ เออไง คือฉันมาสายหน่อยโทษที ไม่เป็นไรเรากำลังจะตัดเค้กพอดี เออแล้วไหนเจ้าของวันเกิด เออ <laughs> Happy birthday นะ baby น้อยดีใจมากเลย มาเล่นด้วยกันนะ ทำหัว หาง จากดินเบาเลย มันคือ mermaid แล้วก็ทำผม <laughs> ทา top แล้วก็หางให้เป็นสีฟ้า ทาผม จากนั้นเราจะทาสีทาเล็บสีใสลงไป แล้วก็ทาทับด้วยสีม่วง
Wow!
ฟ้าปากกาจะกลายเป็นแพ็กเกจ ติดด้วยโลโก้ จากนั้นก็ใส่ตุ๊กตาลงไป และนี่ก็คือ Mermaid Surprise เพื่อนๆมาหารอลลี่ เด็กๆกำลังกระโดดบนโซฟาอย่างสนุกสนาน นี่เธอมาดูกระดาษพวกนี้กันเลยฮะนั่นอะไรอ่ะ นี่มันใบโฆษณาตุ๊กตา mermaid ตัวใหม่อ่ะ แม่จ๋าแม่ดูสิ โอ้น่าสนใจดีนะ เออโอเค เดี๋ยวแม่ไปซื้อมาให้นะจ๊ะ อ่ากลับมาแล้วจ้า เย้ ขอบคุณค่ะ มาเปิดดูกันเลย ว้าว อันนี้คือตุ๊กตาที่มันจะเปลี่ยนสีเมื่อโดนน้ำนี่นะ แล้วเวทมนต์ก็มีจริง เมื่อ mermaid โดนน้ำ เธอก็ได้เผยโฉมที่แท้จริงของเธอออกมา เธอสวยจังเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะแม่ และตัวนี้ก็จะเป็นคอลเลกชัน mermaid ที่สวยที่สุดเลย เด็กๆทั้งสองดีใจเหลือเกิน <laughs> นำพิมพ์พลาสติกมาเราจะทำเป็น palette makeup แล้วขอบให้ทู่จากนั้นก็เจาะรูเพื่อใส่วงแหวน ว้าวแวววาวจัง แล้วก็ใส่สีลิปสติกลงไป จากนั้นก็ทำแปรง แหมเหมือนงานจิวเวลรี่เลยและลิปสติกเนี้ยดู Amazing มาก ใส่ glitter เข้าไปแล้วก็ใส่ลิปสติก gift set เสริมสวยแบบนี้เป็นคอลเลกชันเครื่องสำอางใหม่ที่แฟนๆของตุ๊กตาอย่างเราห้ามพลาด baby แซมมี่ชอบดูเวลาพี่สาวของเธอแต่งหน้า นิกกี้ขอลองบ้างได้เปล่า เออไม่เครื่องสำอางเนี่ยไว้สำหรับผู้ใหญ่นะ โอเคงั้นฉันคงต้องลองเองแล้วล่ะ ไหนดูซิว่ามีอะไร <laughs> ขอใส่ดูหน่อยนะ โอ้โอพี่สาวกลับมาแล้ว อ๋อแซมมี่ไปล้างหน้าเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวแม่จะมาโวยวายเอา <sighs> โอเคเดี๋ยวพี่แต่งหน้าให้กันแล้วกัน อันนี้ gift set สำหรับแต่งหน้าตุ๊กตาโดยเฉพาะ เพราะว่ามันน่ะไม่ผสมสารเคมี วาดรูปไอศครีมลงบนกระดาษแข็ง แล้วก็ติดกระดาษโฟมเข้าไป จากนั้นก็ติดสติกเกอร์เพชร สีจ๋ามาเลยเราจะระบายสีสันต่างๆลงไป เชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยก็อยากจะมี Pop It แบบนี้ใช่ไหมครอบครัวนี้กำลังพักผ่อนอยู่ที่สวน วันนี้อากาศดีจังเลยนะเด็กๆใช่อยากจะกินขนมจังเลยฮะ บังเอิญจังเลยรถไอศครีมผ่านมาพอดีเลยนะ เย้ไอศครีม ไอศครีมเลือกได้หลากรสเลยนะคะ อยากจะได้รสไหน เออมีรส Pop It บ้างมา ใช่มีพอดีเลยจ้ะ ว้าวคงจะดีมากเลยถ้ามีไอศครีมรูป Pop It อะนะ อืมอร่อย เป็นวันที่ดีจริงๆนะ ทำกังหันลมจากกระดาษสี ปักเข็มหมุดเข้าไป ไม้จิ้มฟันจะกลายเป็นไม้จับ แล้วก็โรยด้วย glitter แบบนี้เลย เด็กๆเดินมาที่สวนอ๋อดูสิที่นี่มีงานวัดด้วยนะ อ๋อ เจ๋งอ่ะเด็กๆอยู่ไหนกันน่ะนี่อย่าวิ่งไปไกลสิแม่ตามไม่ทันแล้วนะ แม่จ๋าดูมีของเล่นเต็มไปหมดเลยของเล่นค่ะของเล่น ว้าวดูกังหันดิ ตอนที่ลมแรงพัดผ่านมากังหันของโลลี่ก็โดนลมพัดไปฮะเฮ้ยขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วอ๋อมันไม่ยอมหล่นลงมาทำไงดีอ่ะไม่เป็นไรจ้ะคุณลมน่ะก็อยากจะเล่นด้วยเหมือนกันอันนี้อ่ะเอาคืนไปเลย เย้วันนี้โชคดีจังเลยมาสนุกด้วยกันนะเพื่อนๆ <laughs> ว้าวดินเบาสีน้ำตาลกลายเป็นน้องเรนเดียร์ ทาสีขาว แล้วก็หน้าสุดน่ารัก ข้างบนก็จะมีขนสีขาว เจ้ากวางตัวนี้แบ๊วสุดๆวันนี้ฉันดูลาลิลูมาอยากจะทำตามลาลิลูจังเลย เป็นไปตามอย่างที่คิดเลยลาลิลูเนี่ยมีไอเดียสร้างสรรค์จริงๆตุ๊กตา Enchantimals ฉันเชื่อว่าจะต้องขายได้แน่นอน
Yes.
เบบีแอนอาศัยอยู่โดดเดี่ยวในปราสาทเธอไม่มีแม้กระทั่งเพลงกล่อมเด็กวันๆเธอก็อ่านหนังสือนิทานอยู่คนเดียวและแล้วก็อ่านจนจบได้เวลาไปนอนแล้วนะ ทันทีที่เธอหลับตาลงเวทมนต์ก็บังเกิดตัวละครใน Enchantimals และสัตว์ต่างๆก็ปรากฏ ตื่นได้แล้วจ้ะเด็กน้อยนี่ไม่ใช่ฝันนะฮะเธอเป็นใครอ่ะฮะพวกเธอมาจาก Enchantimals เหรอพวกเราอยากจะให้ของขวัญแก่เธอเดี๋ยวขอหาของก่อนนะ นี่จ้ะกวาง Enchantimals จะทำให้เธอจดจำเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ และตัวละครทั้งหมดกลับเข้าไปอยู่ในหนังสือตามเดิมและแอนเองก็มีเพื่อนใหม่ที่เธอวางไม่ลงเลยทีเดียวฉันนี่โชคดีจังเลยที่ได้เจอตัวละครตัวโปรดของฉันน่ะ และเด็กน้อยแอนก็ได้หลับฝันดี